วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกนะครับ รถยนต์ Honda Civic FB นะครับ Honda Civic FB นะครับ ใช้หลอด เอช สิบเอ็ด นะครับ หลอดไฟตัดหมอก เอช สิบเอ็ด นะครับ ใช้ไขควงหัวแฉกนะครับ ขัน ขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ พอขันน็อตออกแล้วนะครับ ให้ใช้ให้ดึงตัวนี้ออกนะครับ เป็นขั้ว เอช สิบ เอช สิบเอ็ด นะครับ ใช้มือบิดไปด้านซ้ายนะครับ ดึงออกนะครับ ครับ แล้วก็ใช้หลอดที่เราซื้อมาใหม่นี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็บิดไปทางขวานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เสียบปลั๊กนะครับ ก็ประกอบกลับนะครับ ง่ายๆนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ขันน็อตกลับนะครับ ง่ายๆนะครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนวิธีเดียวกันเลย ใช้ไขควงหัวแฉกขันน็อตออกนะครับ ใช้มือบิดไปด้านซ้ายนะครับ แล้วกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ใช้หลอดใหม่ที่เราซื้อมาเปลี่ยนกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟตัดหมอกรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ